วันนี้เป็นข่าวดีของประเทศไทยครับ เมื่อวานเนี่ยได้มาถึง 500,000 โดสนะครับ แล้วลาวฉีดได้กี่คนแล้ว แล้วไทยฉีดได้กี่คนแล้วนะฮะ แล้วมันเพียงพอแล้วหรือเปล่า แล้วก็เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไง จะเปิดประเทศกันเมื่อไหร่นะฮะ มันมีแนวโน้มที่ดีนะครับ ช่วงสุดท้ายคำถามคาใจลาวและไทยครับ คนแรงงานจากต่างชาติเมียนมาลาว กัมพูชา หรือประเทศอื่นๆเนี่ยสามารถฉีดที่เมืองไทยได้ไหม เสียเงินไหมนะฮะ สบายดี สวัสดีครับ ข่าวดีของประเทศไทยแล้วกันนะครับ วันนี้เป็นของซีโนแวคครับ ที่เดินทางเข้ามาถึงในไทยนะฮะ ของไทยเนี่ยจะได้วัคซีนเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วก็ออกมาตลอดเวลานะฮะ แล้วก็เร็วกว่าที่คิดด้วยครับ แต่ก่อนหน้านั้นเรามาดูนะครับว่าของเราเองเนี่ยก็เหมือนกันครับ ของเราเองเพิ่งได้วัคซีนเพิ่มขึ้นนะฮะของ AstraZeneca เนี่ยจำนวนถึงล้านโดสด้วยกันนะครับ จากออสเตรเลียนะครับ โดยส่งมอบที่ลาวเนี่ยประมาณเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ แต่วันนี้เรามาดูกันครับว่าในเอเชียเราเนี่ยเขาฉีดวัคซีนไปแล้วว่าขนาดไหนนะฮะ แล้วลาวฉีดได้กี่คนแล้ว แล้วไทยฉีดได้กี่คนแล้วนะฮะ แล้วมันเพียงพอแล้วหรือเปล่า แล้วคิดว่าในเดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ แล้วผมก็ได้ข่าวมาว่าที่เมืองนอกเนี่ยหลายประเทศด้วยกัน เริ่มเปิดมาตรการของการผ่อนคลายแล้วนะครับ นั่นคือบางที่เนี่ยสามารถออกไปเที่ยวได้ ไปนั่งเล่นสวนสาธารณะได้ แล้วผมก็เห็นออกมาว่าคนไปเยอะมากนะฮะ บางประเทศเนี่ยบอกว่าไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้ว ไอ้ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เขาได้เริ่มที่จะผ่อนคลาย แล้วเริ่มที่ทดสอบว่ามันมีผลที่จะกลับมาเหมือนปกติเนี่ยได้จริงหรือเปล่าถ้าใครนะครับตอนนี้อยู่ที่ประเทศไหนนะฮะ เป็นแฟน YouTube เป็นแฟนเพจเราเองเนี่ย ทั้งไทยทั้งลาวนะครับ อยู่ที่อเมริกา แคนาดา อยู่ญี่ปุ่น อยู่สิงคโปร์ อยู่มาเลเซีย อยู่ฮอลแลนด์ เขียนมาหาเราประจำนะ ช่วยฝากเขียนลงมาข้างล่างด้วยนะครับ ช่วยฝากบอกทุกคนด้วยว่าใครอยู่ประเทศไหน แล้วตอนเนี้ยทุกคนเป็นยังไง ผ่อนคลายเป็นยังไง เขาได้ทำอะไรกันแล้วบ้าง เขาได้เปิดคอนเสิร์ตหรือเปล่า เขาได้เที่ยวเล่น เขาได้ไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือเปล่าเราอยากจะรับรู้ข่าวจากทั่วโลกนะครับ เพื่อที่ว่าพวกเนี้ย มันเป็นบทเรียน มันเป็นอะไรบางอย่างที่มันจะสอนกัน จะได้รับวัคซีนแล้วมันผ่อนคลายประมาณขนาดไหน ถ้าเขาผ่อนคลายแล้วเนี่ยมันได้ผลเนี่ยผมว่ามันจะสามารถเป็นแบบอย่างให้กับประเทศอื่นได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดผ่อนคลายแล้วเนี่ยกลับมาติดอีกเนี่ยมันก็จะเป็นบทเรียนอีกเหมือนกันว่าถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถผ่อนคลายนะฮะ ช่วยฝากเขียนลงไปข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงแต่ละที่เป็นยังไงผ่อนคลายกันได้ขนาดไหนนะฮะ ประเทศที่ฉีดมากที่สุดนะครับคือประเทศจีนครับ จีนเนี่ยถูกฉีดไปแล้วร่วม 300 กว่าล้านโดสนะฮะ ประมาณ 366 ล้านโดสนะฮะ แต่ว่าคนที่ฉีดได้เยอะที่สุดเนี่ยกลับกลายเป็นประเทศอเมริกาครับ ที่ฉีดไปแล้วถึง 284 ล้านโดสนะฮะเพราะว่าที่จีนเนี่ยมีประชากรเยอะกว่าครับทั้งที่ฉีดไปแล้ว300 กว่าล้านโดสก็จริงแต่ครอบคลุมปริมาณของประชากรทั้งหมดเนี่ยแค่ 13% เองแต่ที่อเมริกาเนี่ยฉีดไปแล้วถึง200 กว่าล้านโดสนะฮะแต่ฉีดไปได้ถึงเกือบ 50% ของประชากรนะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็เท่าที่ดูนะครับของเราเองก็ได้ของ AstraZeneca นะครับของไทยเองก็ได้ของ AstraZeneca เหมือนกันเรามีอะไรคล้ายๆกันครับเพราะว่าของเราได้ซิโนฟาร์มของไทยได้ซิโนแวคมาจากจีนเหมือนกันเป็นวัคซีน type เดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นผลข้างเคียงจะน้อยมากนะ AstraZeneca ก็เหมือนกันครับตอนนี้ก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะครับแต่ว่าคนธรรมดาทั่วไปก็สามารถฉีดได้ด้วยนะฮะและผมก็เห็นผลออกมานะครับที่เขาฉีด AstraZeneca นะครับและผมเห็นสถิติของเมืองนอกนะครับที่ออกมาว่าคนที่ฉีด AstraZeneca ฮะที่อเมริกาฮะสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะครับณตอนนี้นะทุกวันนี้นะครับคนที่ฉีด AstraZeneca ณอายุที่ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในช่วงของอายุเนี้ยกับไม่ค่อยมีครับน้อยลงมากๆครับผลของมันออกมาว่า AstraZeneca กับผู้สูงอายุเนี่ยสามารถมีประสิทธิผลที่ดีมากนะฮะมันก็เลยไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นวัยเด็กครับซึ่งผมเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้ฉีดให้กับเด็กแต่ตอนนี้เขาสามารถฉีดให้กับเด็กแล้วนะฮะบทพิสูจน์มันเลยออกมาว่าวัคซีนมันดีจริงๆครับถ้าฉีดให้กลุ่มไหนแล้วเนี่ยกลุ่มนั้นเนี่ยจะมีผู้ติดเชื้อที่น้อยลงนะฮะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตน้อยลงด้วยนะบ้านเรากันเองเนี่ยก็ได้ AstraZeneca นะครับแล้วก็ของซิโนฟาร์มกับซิโนแวค ถ้ามาดูของไทยนะครับของไทยเองเนี่ยก็เมื่อวานเนี่ยได้มาถึง 500,000 โดสนะครับแล้วก็เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงจะเปิดประเทศกันเมื่อไหร่นะฮะมันมีแนวโน้มที่ดีนะครับตอนนี้เมืองไทยได้ไปแล้วถึง 4,500,000 โดสนะครับถูกฉีดไปได้ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่า คูณกับจำนวนประชากรแล้วเนี่ยเรายังน้อยอยู่นะของลาวเนี่ยก็คูณกับจำนวนประชากรตอนนี้ของลาวเนี่ยแทบที่จะได้ 5% แล้วครับตอนนี้ลาวฉีดได้ 5% แล้วแต่ของไทยเนี่ยฉีดไปได้ประมาณ 1.8% นะฮะฉีดได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยประมาณ2ล้านกว่าโดสนะฮะ2,500,000 โดส ของลาวเนี่ยฉีดไปแล้วเกือบ 600,000 โดสนะฮะแต่กินประชากรไปแล้วร่วมเกือบ 5% แล้วของไทยเองจะได้วัคซีนของซิโนแวคเนี่ยภายในสิ้นเดือนเนี่ยอยู่ที่อีก 1,500,000 โดสครับสิ้นเดือนนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะมีวัคซีนของซิโนแวคเนี่ยอยู่ที่6ล้านโดสครับแล้วก็เดือนมิถุนายนนะครับแอสตราเซเนกาเนี่ยจะมาอีก4ล้านกว่าโดสครับกรกฎามาล้านโดสแล้วก็เดือนสิงหาคมครับจะมาอีก35ล้านโดส และมีข่าวดีมากกว่านั้นอีกครับว่าทางการออกมาว่าวัคซีน ของ แอสตราเซเนกาเนี่ยจะมาเร็วกว่าที่คิดอีกครับ นั่นคือมาสิ้นเดือนนี้ครับ ผมเองเป็นกลุ่มของคนที่จะได้ฉีดวัคซีนเอาเดือนประมาณสักกรกฎานะครับหรือสิงหา เราต้องจองวัคซีนกันตอนเนิ่นๆ มีคนถามว่าทำไมที่เมืองไทยเนี่ยต้องมีการลงทะเบียนการจองวัคซีนกันด้วย คือประชากรของคนไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ อยู่ประมาณ 70 ล้านคน เพราะฉะนั้นเขาต้องจัดเตรียม unit ในการที่จะฉีดวัคซีนครับถึง 300 กว่าที่ แล้วคนเนี่ยจะแห่กันไป เพราะคนแห่กันไปหมายความว่าใน 1 วันเนี่ยเขารับฉีดได้เพียงแค่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 คนเอง ถ้าที่ไหนมีปริมาณคุณหมอเยอะสถานที่เยอะนะฮะ ก็จะฉีดได้เยอะหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนแห่กันไปเป็นหมื่นเนี่ยก็ต้องไม่ได้รับนะฮะ ก็ต้องกลับบ้าน เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องลงทะเบียนแล้วจัดสรรกันว่าวันนั้นจะไปที่ไหน คนคนนั้นจะไปที่ไหน เพื่อให้ได้เหมาะสมแล้วก็ให้ได้รับการรวดเร็วนะ ไม่อย่างนั้นคนจะไปเสียเที่ยวเนี่ยผมว่าอารมณ์ไม่ดีแน่นอน แล้วณทั้งนี้ทั้งนั้นข่าวดีมาอีกก็คือว่าเดือนมิถุนายนนี้ เพราะว่าเรามีวัคซีนที่เข้ามาเร็วกว่าและเข้ามาเยอะขึ้นนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเดือนมิถุนายนนี้สามารถเปิดให้คนเนี่ยเดินเข้าไปฉีดได้เลยฮะ เพราะว่าปริมาณมันเยอะขึ้น ได้รับการสนับสนุนจากเอกชนหรือรัฐบาลเนี่ยช่วยกันทำให้เกิด unit ของการฉีดวัคซีนเยอะขึ้น ผมจะได้วัคซีนที่เร็วขึ้นครับ คาดว่าเดือนหน้าเนี่ยก็จะได้แล้วครับ นั่นคืออีกไม่กี่วันเองนะฮะ10 กว่าวันเอง จังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยผมอยู่นนทบุรี เป็นจังหวัดที่เสี่ยงสูงนะครับ ตอนนี้จากหลายจังหวัดนะตอนนี้เหลือ 4 จังหวัด ว่าจังหวัดที่สุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยเขาจะระดมวัคซีนมาให้จังหวัดนั้นก่อนแล้วเยอะๆครับเพื่อให้ได้เกือบทุกคนนะฮะเพื่อให้จังหวัดนั้นๆน่ะมีคนติดเชื้อน้อยที่สุด ผมเองก็ภาวนาครับอีกประมาณ 10 กว่าวันเนี่ยขอให้ได้วัคซีนนะฮะเพื่อที่เราจะได้มีภูมิคุ้มกันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นโควิดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไม่อันตรายเราจะไม่ อาการหนักนะฮะแล้วเราก็จะกลับมาได้เร็วกว่านะฮะผมเห็นของลาวเนี่ยลาวเองก็ฉีดไปได้เยอะนะครับตอนนี้เขารณรงค์เพื่อให้ทุกคนเนี่ยออกไปฉีดกันแล้วก็เพิ่มจำนวนยูนิตเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะแต่ว่าบางคนก็ยังกลัวอยู่นะครับก็ยังมีคนเขียนมาข้างล่างเนี่ยก็ยังกลัวกันอยู่นะครับว่ายังไม่อยากไปฉีดยังไม่กล้าไปฉีดยังไม่นู่นนี่นั่นผมขอให้ทุกคนอ่ะถ้าไม่มั่นใจเข้าไปสอบถามครับไปถามนายแพทย์ไปถามจุดที่รับการฉีดนะครับที่สปป.ลาวเข้าไปถามเลยครับว่าเราเป็นอะไรเราเป็นยังไงเราแพ้ยาหรือเปล่าเรามีโรคประจำตัวเรากินยาตัวไหนอยู่เนี่ยบอกให้ละเอียดครับแล้วเขาก็จะวิเคราะห์วินิจฉัยให้เรานะครับว่าเราสามารถฉีดได้หรือเปล่าหรือถ้าเกิดเราฉีดเนี่ยเขาจะดูแลเราเป็นพิเศษนะฮะอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับนี่เป็นมาตรฐานเดียวกันกับทั่วโลกนะฮะช่วงสุดท้ายคำถามคาใจลาวและไทยครับก็ยังมีคนถามมาอยู่นะครับว่า คนแรงงานจากต่างชาติเมียนมาลาวกัมพูชาหรือประเทศอื่นๆเนี่ยสามารถฉีดที่เมืองไทยได้ไหมเสียเงินไหมนะฮะทุกคนฉีดฟรีนะครับไม่เสียเงินนะฮะเพราะว่าเขาอยากจะให้คนทั้งประเทศเนี่ยปลอดเชื้อนะฮะอย่างน้อยเนี่ยก็ต้อง 70% ของคนทั้งประเทศนะฮะแล้วก็ข่าวก็ออกมาแล้วนะครับก็คือว่าเราได้วัคซีนกันเยอะขึ้นแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าไปฉีดในโรงงานหรือมีแรงงานต่างชาติเนี่ยเลยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมี500คนขึ้นไปในโรงงานนะครับคุณหมอนายแพทย์เนี่ยจะเข้าไปฉีดที่โรงงานนั้นเลยนั่นก็คือมีมาตรการออกมานะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังมีคำถามว่าฉันยังไม่ได้ฉีดเลยฉันจะได้ฉีดไหมผมก็ยังไม่ได้ฉีดเลยครับแต่ถ้าเกิดมี walk in ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปฉีดได้นะครับอันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับว่าแรงงานต่างชาติเนี่ยที่ยังอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้ไหมฉีดได้ครับและฉีดฟรีครับ คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน สบายดีสวัสดีครับ ข่าวดีมีทุกวันเลยนะครับไทยลาว